ไปดูกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาตินะคะในเขตพื้นที่ของอำเภอกุยบุรีกันบ้างค่ะอุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะคะได้มีการนำพันธุ์สัตว์ป่าค่ะอย่างเช่นเก้งและเนื้อกวางนะคะคืนสู่ธรรมชาติเพื่อที่จะร่วมกันเฉลิมพระเกียรติในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมค่ะ
ที่เราเลือกปล่อย ก็เพราะว่าเป็นจุด
เนื่องจากผืนป่ากุยบุรีเป็นป่าอนุรักษ์ที่มีความหลากหลายในระบบนิเวศวิทยาและชีวภาพสูงเป็นแหล่งรวมพันไม้สำคัญและหายากและเป็นถิ่นอาศัยของสรรพสัตว์นานาชนิดเช่นช้างป่ากระทิงวัวแดงเสือโคร่งสมเสร็จอีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวศึกษาวิจัยและศูนย์เรียนรู้ของประเทศในอดีตที่ผ่านมานะคะผืนป่าแห่งนี้เกิดปัญหาการบุกรุกที่ดินของนายทุนและราษฎรจนเกิดความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างจนกระทั่งเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2540 ได้มีการพบช้างตาย 11 ตัวเนื่องจากโดนวางยาพิษจึงได้มีการนำผืนป่ากลับมาเป็นโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่มีการจัดตั้งอุทยานแห่งชาติกุยบุรี จนกระทั่งเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2542 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสว่าช้างควรอยู่ในป่าเพียงแต่ต้องทำให้ป่านั้นมีแหล่งอาหารเพียงพอการปฏิบัติคือต้องไปสร้างแหล่งอาหารในป่าเป็นแปลงเล็กๆและกระจายกรณีช้างออกมาที่ชายป่าต้องให้ความปลอดภัยกับช้าง ปัจจุบันอำเภอกุยบุรีเห็นว่าปริมาณช้างกระทิงนั้นมีจำนวนมากขึ้นขณะที่ปริมาณสัตว์ป่าบางชนิดลดลงอย่างเช่นเก้งกวางหมูป่าทั้งนี้อาจเกิดจากสาเหตุการลดลงของพื้นที่ป่าและการล่าสัตว์ในอดีตกอบกับโครงการอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมควรที่จะมีการปล่อยพันธุ์ปลาและพันธุ์กุ้งก้ามกรามเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณผลผลิตสัตว์น้ำนะคะดังนั้นทางอำเภอกุยบุรีค่ะจึงได้มีการจัดโครงการคืนกวางสู่ป่าคืนปลาสู่น้ำขึ้นที่อ่างเก็บน้ำยางชุมจากนั้นจึงได้เดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีเพื่อปล่อยเก้งกวางเนื้อทรายซึ่งนำมาจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โครงการพระราชดำริหาดทรายใหญ่และโครงการส่วนพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถรวมทั้งหมด 12 ตัว รวมทั้งผู้ร่วมโครงการทั้งหมดนะคะก็ยังได้มีการสร้างแหล่งอาหารให้กับสัตว์ป่าด้วยการปลูกหญ้าให้ช้างปลูกต้นไม้สร้างฝายชะลอน้ำทำโป่งเทียมและทำบุญช้างเพื่อยังความชุ่มชื่นแก่พื้นป่ากุยบุรีและเพื่อเป็นแหล่งน้ำของสัตว์ป่าด้วยค่ะโดยมีนายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ จากข่าวสารในวันแม่นะคะเราจะไปดูการให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษากันบ้างค่ะเพราะว่าทางเทศบาลเมืองชะอำนะคะได้มีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายเพื่อที่จะเพิ่มทักษะวิชาการให้กับเยาวชนนะคะที่กำลังจะเดินทางไปศึกษาต่อในระดับชั้นอุดมศึกษาที่สูงขึ้นค่ะแล้วก็ใช้โอกาสวันสำคัญนะคะระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 สิงหาคมนี้เป็นวันดีนะคะที่จัดกิจกรรมให้กับเยาวชนค่ะ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี
กองการศึกษาเทศบาลเมืองชะอำนะคะได้จัดโครงการเข้าค่ายอบรมเพิ่มทักษะวิชาการสำหรับเยาวชนในเขตเทศบาลขึ้นโดยมีนายนุกูลพรสมบูรณ์สิรินายกเทศมนตรีเมืองชะอำเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการนะคะการจัดโครงการในครั้งนี้ได้มีการนำนักเรียนในโรงเรียนเขตเทศบาลเมืองชะอำเทศบาลตำบลท่ายางเข้ามาร่วมอบรมค่ะซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการก็คือเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนนั้นได้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยหรือระดับที่สูงขึ้นเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองและให้เยาวชนที่เรียนจบแล้วได้นำความรู้มาพัฒนาตนเองและท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้าต่อไปการพัฒนาคนให้มีศักยภาพสูงสุดในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายด้านสังคมด้านอารมณ์และด้านสติปัญญาล้วนเป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะต้องจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมให้กับเด็กเยาวชนได้ใช้ความคิดฝึกฝนและทดลองซึ่งเทศบาลเมืองชะอำค่ะจึงได้จัดทำการเข้าค่ายอบรมเพิ่มทักษะวิชาการสำหรับเยาวชนภายใต้ชื่อโครงการเตรียมความรู้สู่มหาวิทยาลัยสำหรับเยาวชนและนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายโดยจัดเข้าค่ายระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 สิงหาคมนี้ซึ่งก็จะมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 6 ท่านจากกองการศึกษาเทศบาลเมืองชะอำเป็นผู้ให้ความรู้ในการอบรมในครั้งนี้ค่ะ
และที่ผ่านมา โอกาสความ
พักกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวสารรอบวันกันมาสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของการนำเสนอข่าวสารประจำวันกันค่ะและเช่นเคยนะคะช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารรอบวันในส่วนของเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ในช่วงของข่าวรอบวันกันค่ะ
นายกและสมาชิกท่าน มีความเห็นชอบในที่ตรงนี้
ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลปากน้ำปราณนายไพฑูรย์จิตพะวงศ์ประธานสภาเทศบาลตำบลปากน้ำปราณเป็นประธานการประชุมสภาสมัยวิสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี 2554 โดยมีการพิจารณายติที่สำคัญเช่นเรื่องงบประมาณรายจ่ายทั่วไปประจำปี 2555 โดยมีงบประมาณรายรับ 40,886,200 บาทและงบประมาณรายจ่าย 40,886,200 บาทส่วนยติขอความเห็นชอบให้รื้อถอนอาคารเพื่อก่อสร้างอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลปากน้ำปราณและยติแก้ไขเปลี่ยนแปลงงบประมาณรายจ่ายค่าก่อสร้างระบบระบายน้ำเทศบาล 1และยติขออนุมัติการเงินขยายเวลาเบิกจ่ายเงินประจำปี 2555 นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้มีการรับรองการประกาศใช้แผนพัฒนา 3 ปีการใช้แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาปีพ.ศ. 2555 ถึง 2557 ที่บริเวณถนนเทศบาลตำบลปากน้ำปานคณะกรรมการศาลเจ้าแม่ทับทิมทองจัดพิธีอัญเชิญเจ้าแม่ทับทิมทองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเขตพื้นที่ตำบลปากน้ำปราณเข้าร่วมงานประจำปีโดยในปีนี้นับว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเนื่องจากมีการนำมังกรทองสิงโต และเทพเจ้าที่เคารพนับถือมาร่วมในขบวนแห่เพื่ออัญเชิญเจ้าแม่ไปยังศาลเจ้าแม่ทับทิมทองซึ่งในระหว่างที่ขบวนแห่ได้เคลื่อนตัวไปบรรดาคนไทยเชื้อสายจีนและชาวบ้านตำบลปากน้ำปราณต่างตั้งเครื่องสักการะบูชาเจ้าแม่ทับทิมทองด้วยผลไม้มงคลและเครื่องเส้นไหว้ชนิดต่างๆนอกจากนี้ยังมีการร่วมทำบุญและแจกของให้กับคณะที่ร่วมขบวนแห่เจ้าแม่ในครั้งนี้ด้วยซึ่งมีการจัดงานทั้งหมดรวม10 วัน 10 คืน ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลเขาน้อยอำเภอปราณบุรีนายอยุธยาคล้ายสิงห์นายอำเภอปราณบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมสภาเทศบาลตำบลเขาน้อยครั้งแรกโดยก่อนการประชุมมีการประดับเครื่องหมายอินทนูแก่นายสรกิจปราณปรีชากุลนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลทั้งสองเขตและรองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกเทศมนตรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขาน้อยจากนั้นเป็นการเลือกประธานสภาเทศบาลซึ่งผู้ได้รับเลือกได้แก่นายทิติพงศ์และดำเนินการเลือกรองประธานสภาเทศบาลตำบลเขาน้อยได้แก่นางดุษฎีกลางคำสุดท้ายได้กำหนดสมัยประชุมสภาสมัยสามัญประจำปี 2554 สมัยประชุมสามัญสมัยที่ 1 ประจำปี 2554 ในวันที่ 10 ถึง 31 สิงหาคม สมัยประชุมสมัยสามัญสมัยที่ 2 ในวันที่ 1 ถึง 30 กันยายนสมัยประชุมสามัญสมัยที่ 3 ในวันที่ 1 ถึง 30 ตุลาคมและสมัยที่ 4 ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2554 เทศบาลเมืองชะอำจัดการประชุมสภาเทศบาลเมืองชะอำสมัยสามัญสมัยที่ 3 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2554 ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองชะอำโดยมีวาระสำคัญที่เข้าสู่การพิจารณาหลายวาระอาทิการเลือกรองประธานสภาแทนตำแหน่งที่ว่างเดิมคือนายปิ่นพุ่มเงินซึ่งลาออกโดยในการคัดเลือกได้มีการเลือกนายวิโรจน์ปานทองมาดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนล่าสุดนอกจากนี้มีระเบียบวาระที่สำคัญได้แก่การขอรับความเห็นชอบการขอประทานบัตรของบริษัทชลประทานซีเมนต์จำกัดมหาชนการขออนุมัติใช้จ่ายเงินสะสมเทศบาลเพื่อสมทบเป็นค่าก่อสร้างศาลาประชาคมชุมชนตลาดชะอำของกองช่างเทศบาลเมืองชะอำคุณผู้ชมคะและเนื่องในวันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะทางทีมข่าว PP News ค่ะก็มีการรวบรวมนะคะความรู้สึกหลากหลายที่เกิดขึ้นจากคุณแม่นะคะมานำเสนอสู่คุณผู้ชมเนื่องในวันแม่แห่งชาติประกอบกับบทเพลงอิ่มอุ่นค่ะ
อุ่นใดๆ
แม่ คำนี้มีอานุภาพยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใดเป็นผู้ที่มอบความรักให้กับลูกด้วยความบริสุทธิ์เฝ้าทนุถนอมตั้งแต่รู้ว่าลูกอยู่ในท้อง
โลก
ดูแลเอาใจใส่เมื่อยามเป็นทารกปลอบโยนเมื่อยามร้องหาใส่ใจทุกค่ำเช้าตลอดเวลาแม้เติบใหญ่
ไม่อยาก
แม่เป็นทั้งผู้ให้และผู้เสียสละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ไม่มีรักอื่นใดอีกแล้วที่จะเทียบเท่าได้กับความรักของแม่ที่ขับเคลื่อนจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี 365 วันแม่ให้กับลูกได้ตลอดกาลบุญคุณของแม่ทั้งชีวิตลูกก็ตอบแทนไม่หมด เพียงหนึ่งวันตลอด 365 วันที่เวียนมาบรรจบในวันแม่แห่งชาติไม่เพียงแต่ในวันนี้วันเดียวเท่านั้นจงทำทุกวันให้เป็นวันแม่เหมือนกับความรักที่แม่มีให้กับลูกๆทุกวันตั้งแต่เกิดจนตาย โอกาสนี้มาถึงแล้วอย่าอายในความรักที่จะมอบให้กับแม่เพียงแค่หนึ่งคำจากปากว่ารักแม่กราบแม่โอบกอดแม่ความรู้สึกส่วนลึกในจิตใจจากลูกสู่แม่ก็จะแผ่ไปทั่วทุกอนูแห่งความรักระหว่างแม่กับลูกไปตลอดชั่วนิรันดร์กาล
เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
อันรักใดไหนเล่าเท่ารักลูกจิตพันผูกสายเลือดสืบเชื้อสายเป็นความรักบริสุทธิ์ดุจใจกายเป็นเครื่องหมายประจักษ์รักซื่อตรง
เป็นภาพบรรยากาศอบอุ่นนะคะที่เราอยากจะเห็นให้เกิดขึ้นทุกวันค่ะและจากนี้ไปไปติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์ในช่วงของบอกเล่า 90 ค่ะ
สมาชิกเคเบิลทีวีท่านใดลักลอบขโมยใช้สัญญาณเคเบิลทีวีมีความผิดทางอาญา ทางบริษัทจะดำเนินคดีตามกฎหมายสูงสุด และจะต้องถูกเผยแพร่ข่าวออกอากาศทางเคเบิลทีวีด้วย และหากท่านใดพบเบาะแสผู้ลักลอบใช้สัญญาณ สามารถแจ้งมายังบริษัทได้ทันที โดยบริษัทจะปกปิดเป็นความลับ พร้อมรับเงินรางวัลรายละ 1,000 บาท โดยสามารถแจ้งได้ที่พื้นที่ของอำเภอท่ายาง 032-437-505 อำเภอชะอำ 032-433-990-1 อำเภอหัวหิน 032-530-217-8 อำเภอปราณบุรี 032-623-520 อำเภอกุยบุรี และอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ 032-682-474 อำเภอเขาย้อย 032-562-088
ร้านอาหารปลาทูเรสรอง รับสมัครพนักงานกุ๊กไทยกุ๊กฝรั่งชายหญิง 5 ตำแหน่ง พนักงานเสิร์ฟ 5 ตำแหน่ง กัปตัน 5 ตำแหน่ง พนักงานบัญชี 2 ตำแหน่ง พนักงานแคชเชียร์ 2 ตำแหน่ง สนใจสมัครได้ที่โทรศัพท์ 081-837-9309
เทศบาลเมืองหัวหินโดยสำนักทะเบียนท้องถิ่นดำเนินการเปิดให้บริการการทำบัตรประจำตัวประชาชนเด็กที่มีอายุ 7 ปีบริบูรณ์และประชาชนทั่วไปในวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 16:30 น.เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ยื่นคำร้องขอมีบัตรประจำตัวประชาชนโดยหลักฐานที่ต้องใช้ในการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนที่มีอายุ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีดังนี้ 1. ใบสูติบัตรของเด็กพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องโดยเด็กอย่างละ 1 ชุด 2. สำเนาทะเบียนบ้านพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องโดยเด็กอย่างละ 1 ชุด และบัตรประจำตัวของบิดาหรือมารดาหรือผู้ปกครองพร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง 1 ชุด โดยผู้สนใจสามารถเข้าใช้บริการได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ขอเรียนเชิญผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง ลูกศิษย์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรสาธารณประโยชน์ ร่วมเสนอชื่อครูสอนดี เพื่อร่วมกันยกย่องเชิดชูครูสอนดี ภายในเดือนกรกฎาคม ถึงสิงหาคม 2554 ครูสอนดีเป็นครูที่สอนระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพเท่านั้น หรือครูสอนเด็กด้อยโอกาสนอกสถานศึกษา และครูที่สอนในรูปแบบการศึกษาทางเลือก รางวัลครูสอนดี 156 ท่าน รางวัลละ 10,000 บาท ทุนครูสอนดี 5 ท่าน ทุนละ 500,000 บาท ส่งชื่อครูสอนดีได้ที่คณะกรรมการเพื่อการคัดเลือกครูสอนดีระดับท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี หมายเลขโทรศัพท์ 032400795 หรือดูรายละเอียดได้ที่ www.sondee.com
ผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคน ไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข่าวสารประจำวันที่เราได้รวบรวมนำมาเสนอกันค่ะอย่าลืมนะคะในวันแม่แห่งชาตินี้ไปสวมกอดคุณแม่สักครั้งหนึ่งเพื่อแสดงความรักต่อท่านค่ะวันนี้หมดเวลาของการนำเสนอข่าวสารแล้วนะคะดิฉันภัทราเขียวหวานรวมทั้งทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์